โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Ken Berg ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา เปรียบเทียบข้อแตกต่างของนวมนะครับผม ซึ่งนวมที่ผมเอามาเสนอนี้ มีดังนี้ครับผมก็คือ นวมเปิดนิ้วแบบนี้ครับผม แล้วก็นวมใหญ่ นะครับผม โอเค เนี่ยผมสองอย่างนี้ก็มีความเห็นแตกต่างที่อย่างแน่ชัดอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้จะใหญ่กว่า ส่วนอันนี้จะเล็กกว่า แล้วก็เปิดนิ้วได้ด้วย คือเราจะเห็นนิ้วข้างล่างของเรา ก่อนอื่นเลยเราจะมาดู ว่าอันนี้น่ะมันเป็นยังไง นวมอันนี้เนี่ยเป็นนวมใหญ่ปกติเลย เป็นนวมที่มีดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว สมัยแบบนานแล้วตั้งแต่ก่อนผมเกิดอ่ะ ก็ นั่นแหละผมก็จะเป็นประมาณนี้ผม นี่จะไม่มี มันจะไม่ต่างอะไรกันมากครับผม นวมใหญ่เนี่ยใช้ในกีฬา หลายชนิด กีฬาก็อย่างมวยไทย แบบพวกมวยไทย5ยก คิกบ็อกซิ่ง มวยสากล ซันดะก็มีเขาก็มีใช้เหมือนกันนะครับผม ที่ผมรู้มานะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นนวมเปิดนิ้ว อันนี้เป็นนวมที่ใหม่ขึ้นมาหน่อย แต่ผมก็ทันนะทันไหมไม่รู้ แต่ว่า ก็น่าจะเกิดมาใกล้ๆกันอะแต่แค่ว่า มันมีความ ใช้งานที่ได้เยอะกว่า ถามว่าใช้งานเยอะกว่ายังไงใช่ไหม คือมันสามารถ ใช้ในการ grappling ได้ด้วย เวลาจับทุ่ม มันสามารถต่อย ล็อกจับทุ่ม คือสามารถใช้ได้ เยอะกว่า นวมอันนี้ ซึ่งนวมอันนี้เนี่ยจะเน้นใช้ในกีฬาที่ ก็ถือว่าฮิตอยู่นะ อย่าง MMA แล้วก็คาราเต้คอมแบทที่ผมได้ไปศึกษามาพอสมควร ก็คือเขาจะใช้เป็นนวม MMA แบบนี้เลย แต่เขาใช้ขนาด4ออนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้กี่ออน ผมไม่ก็มีความรู้อะไอเนี้ย คือผมก็ซื้อมาแล้วก็เห็นว่ามันก็หนาดี เนี่ย หนาพอควรเลย เนี่ยความหนาของมัน หนาประมาณเนี้ย รวม ข้อเนี่ยผม วิธีใส่ก็ไม่ค่อย มันไม่ต่างกันหรอก แต่ว่ามันจะใส่ยากใส่ง่ายก็ ตรงนี้ด้วยผม นี่ อันนี้คือมือซ้าย อันนี้คือมือขวา แน่นอนว่าทุกครั้งที่จะใส่เนี่ย เราก็จะต้องพันมือก่อนนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมไปพันมือมาก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมก็ใส่ผ้าพันมือเป็นที่เรียบร้อยครับผม คือไม่ว่าจะใส่ นวมใหญ่หรือนวมเล็กก็ต้องใส่ถุงมือเสมอครับผมเพราะว่าไว้เพื่อ save ข้อมือของเราแล้วก็ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย แม้ว่าเราจะต่อยแค่กระสอบทรายก็ตามผมก็แนะนำว่าให้ใส่ แม้มันจะอึดอัดนะแต่ว่าผมว่า ฝึกใส่ไว้ดีกว่ามันจะได้ชินด้วย เพราะว่า เวลาใช้ในการแข่งกีฬาเนี่ยเขาก็ต้องใส่เหมือนกันนะผ้าพันมือเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นการใช้พันมือที่แตกต่าง จากที่ว่าคือการแข่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบนี้แหละแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะมีตรงสันหมัดอ่ะจะแบบมันจะแบบ ยังไงอ่ะมันจะแบบโผล่ขึ้นมาแบบสูงๆอ่ะ แล้วก็ใส่ในนวมนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่นวมให้ดูก่อนเลยนะครับ คือเราจะลองใส่นวมใหญ่ก่อน เนี่ยผมมันก็เป็นประมาณนี้เลย นะใส่แบบปุ๊บ นวมใหญ่ นี่เป็นแบบนี้เลย จริงๆอยากใส่สองข้างแต่ว่าแบบ เนื่องจากว่ามือผมมันต้องถือโทรศัพท์ด้วยมันก็เลยแบบ ต้องจับประมาณนี้ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นนวม MMA นะครับผมที่จะลองใส่แต่ว่านวม MMA เนี่ยผมลองใส่ 2-3 ครั้งแล้วผมมองว่ายังใส่ยากอยู่ <laughs> ใส่ยากพอสมควรเลยเพราะว่าแบบเนื่องจากผมชินกับการใส่นวมแบบนี้มากกว่ามันใส่ง่ายส่วนอันเนี้ยนวม MMA มันแบบเพิ่งใส่ครั้งแรกก็อาจจะไม่ค่อยชินแล้วก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควร งั้นเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นไงนี่แบบนี้เลย ปึ๊บ เนี่ยผม มีประมาณนี้เลย ผมว่าตอนแรกที่ใส่มือเปล่าอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจะดูแบบ มันดูหลวมๆอ่ะแต่พอผมใส่ผ้าพันมือแล้วก็ใส่นวมไปด้วยมันจะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยคือมันก็แน่นนะแต่ว่ามันก็ดูแบบเป็นความแน่นที่พอดี แบบยังไงมันใส่ได้แบบมันไม่รู้สึกแบบ มันจะแบบขยับอ่ะมันจะไม่ขยับเลยเนี่ยมันไม่ค่อยขยับ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ฮุบ ฮุบ ต่อย จับ ล็อก อะไรเงี้ยได้ ครับผม โอเคเราก็ดู แบบ การใส่แล้วว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเทสการต่อยเลยนะครับผม แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เห็นมุมกล้องให้ชัดกว่านี้ด้วย นะครับผม งั้นเราไปข้างล่างกันเลยครับผม ฮัลโหลเซสรอบนี้มุมกล้องดียังเนี่ย <laughs> ถ้ามุมกล้องไม่ดีอีกนะกูไม่ทำแบบนี้แล้วไอ้เหี้ย เหนื่อยใจชิบหายเลย ยิ่งทำแล้วมันยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วย ครับผม โอเคครับ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของการใช้นวมใหญ่ในการต่อยนะครับผมโอ้ยถอดแว่นก่อน นะครับผม โอเค ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้เห็นตรงตัวกับตรงนวมก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบ ไม่เชิงทดสอบแต่จะเชิงเป็นการ เทสให้ดูว่ามันแตกต่างยังไงในการต่อยครับผม นวมใหญ่ก็ จะมีข้อดีที่มันสามารถป้องกันได้ง่ายอยู่แบบนี้ แบบมีเวลามีโอกาสที่ใช้ได้เยอะกว่า ครับผม อันนี้ก็ต่อยปกติครับผม เนี่ยผมคือนวมใหญ่เวลาต่อยเนี่ย มันสามารถต่อยได้อย่างแบบ ถนัดอยู่ก็ประมาณนี้ผม ครับผม เวลาต่อยเนี่ย มันจะต่อยได้ง่าย แต่ข้อเสียเนี่ย มันก็จะมีง่ายกว่านั้นก็คือ เวลาจับล็อกแบบจับกอดอะ จับล็อกแล้วตีเข่าอะ มันจะทำยาก เพราะว่านวมเรามันเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ย มันเป็นแบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันดึงยาก เนี่ยแบบปุ๊บ ตีเข่าไม่เป็นอีกก็พูดอายคนเลย คือแบบ โอเค ก็ประมาณนี้ผม คือนวมใหญ่นะ ถามว่าใช้ดีไหมคำตอบคือดีนะ ในด้านกีฬา แต่ถ้าใช้เอาไปแบบ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ มันเป็นข้อเสียก็คือเวลาพกพาเนี่ย มันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะเวลาหยิบแต่ละทีมันก็จะต้องแบบดึงออกมาจากกระเป๋า ใส่ แต่ว่าใส่ง่าย ใส่ง่ายแต่ว่าพกพายาก แล้วก็ เอาไปฝึกซ้อมไม่ค่อยสะดวก เวลาเอาไปฝึกซ้อมนอกสถานที่เนี่ย มันจะแบบเทอะทะ ถ้าเทียบกับนวมเล็กที่เป็นแบบนี้ อันเนี้ยผมมองว่ายังแบบพกพาสะดวกง่ายกว่า วิธีใส่เนี่ยก็ง่ายนะ แต่ว่า มันจะต้องอยู่ที่ความชินของแต่ละคนด้วย คือแบบ อาจต้องพยายามฝึกใส่บ่อยๆ ใส่ต่อยบ่อยๆมันจะได้ผลแล้วมันจะเห็นชัดกว่า นะครับผม ก็นวมใหญ่ก็เป็นประมาณนี้ นะครับผม โอเคเราก็ดูกัน คือเราก็เห็นสภาพหมัดระดับหนึ่งเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ปึ๊บ โอเค พอต่อไปก็เป็นนวมเล็กนะครับผม แต่ว่านวมใหญ่เนี่ยเวลาแบบ มันต่อยนานๆมันก็จะมีความแบบ หนักๆอยู่บ้างเพราะว่านวมมันก็ใหญ่ ต่อไปจะเป็นนวมเล็กนะครับผมแบบนี้ ทำไมที่อะไรวะ เฮ้ยชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งขาดอย่าเพิ่งพังในวันแรกสิ เอาไอ้เหี้ย ชิบหายจริง ว่าได้ขาดแล้ว ไอ้เหี้ยกูยิ่งแบบมือหนักๆด้วยโอเคครับผม ต่อไปก็จะเป็นการใส่นวมเล็กนะครับผมขอเวลาสักครู่ คือไอ้นวมเล็กเนี่ยมันจะมีข้อเสียหนึ่งคือเวลาใส่มันจะใส่ยากแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกใส่ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยใช้นวมเล็กแบบนี้นะ คือจะเรียกว่านวมเล็กได้ไหมวะเรียกว่านวมเปิดนิ้วดีกว่าเพราะว่าเอาจริงอะนวมเปิดนิ้วมันก็มีขนาดที่ใหญ่เหมือนกัน คือมันไม่ได้ใหญ่จนแบบว่าเทอะทะหรือพกพาไม่สะดวกหรือว่าเอาไปฝึกนอกสถานที่ไม่ได้นะมันไม่ได้เหมือนเนี้ยที่มันใหญ่และเทอะทะ แต่ใส่ง่าย <laughs> อันเนี้ย แค่นั้นเองครับผม เนี่ยผม โอเค นี่ก็คือสภาพที่ผมใส่แบบนี้ครับผม นี่เนี่ยมันจะมีผ้าเป็นมือใส่อยู่ไว้ แน่นอนว่าผมก็เคยพูดไปแล้วแหละว่ามันสามารถใช้ใน MMA Karate Combat ได้ ส่วนพวกกีฬา grappling เนี่ยกีฬา grappling เนี่ยพวกมวยปล้ำ บราซิเลียนยูยิตสูพวกเนี้ยคือเขาจะใช้มือเปล่าซะมากกว่าหรือไม่ยูโดก็คือใช้มือเปล่าเป็นหลัก นะครับผม แล้วก็อาจจะมีแซมโบ้ด้วยแซมโบ้ก็คือแซมโบ้แบบ combat อะ combat แซมโบ้เนี่ยอาจจะใช้แบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะบางทีผมก็ลืมแล้ว แต่ผมว่า combat แซมโบ้เนี่ยน่าจะใช้นวมครึ่งนิ้วเหมือนกัน เพราะว่ามันแบบมันต้องใช้การเตะต่อยจับล็อกจับทุ่มเหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราใส่ก่อน เสียเวลานานละเนี่ย คนเขารอคลิปตั้งนาน ไอคลิปแค่นี้โอเคมา เนี่ยผม แต่ว่าถ้าอันนี้มันเหลือเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือข้อมือผมมันเล็ก คือถ้าเทียบกับนมใหญ่อะผมสามารถพันได้เยอะกว่า แต่นี่คือมันพันได้น้อยกว่าแต่ว่า เฮ้ยดูมันดูแบบ เบากว่าด้วยนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือเวลาแบบ เราก็ทำไปใส่เครื่องสายตาปุ๊บ อันเนี้ยอย่างหนึ่งคือ สามารถออกหมัดได้ไวกว่าเนี่ย ไม่รู้นะว่าในคลิปมันจะมีความแตกต่างกันมากไหม โอเค โอเคครับผมก็ เราก็เห็นความแตกต่าง ได้ระดับหนึ่งเลย นะครับผม เหนื่อยนะถ้าพูดตรง โอเค โอเคนี่พอ เดี๋ยวผมจะสรุป แต่สั้นๆอีกทีในท้ายคลิปนะครับผม โอเค สรุปโดยรวมแล้วครับผมนวมใหญ่เนี่ยจะมีข้อดีก็คือเหมาะกับมือใหม่และมืออาชีพ 2 คือใช้ซ้อมชกและแข่งขันได้ ใช้ในมวยสากล มวยไทยคิกบ็อกซิ่ง แล้วก็ซันดะ แล้วก็อื่นๆนะครับผม 3 นวมมีหลายขนาดตั้งแต่ 8 ออนถึง 16 ออน แล้วข้อ 4 ก็คือป้องกันหมัดได้ดีกว่านะครับผม ข้อเสียของนวมใหญ่นะครับผมก็คือข้อ 1 ใช้ต่อยแข่งกีฬาในระยะยาวได้ไม่นาน เพราะยิ่งต่อยไปนานๆอาจทำให้เกิดอาการเมาหมัดได้ อาการจะหนักหรือเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ชกโดยล้วนๆเลยนะ 2 ก็คือพกพาไปซ้อมข้างนอกได้อย่างลำบาก ต่อไปนะผมจะเป็นข้อดีของนวมเล็ก อย่างแรกก็คือพกพาสะดวก 2 ใช้ได้ในหลายกีฬาอย่าง MMA มวยไทยวันแชมเปี้ยนชิพ ซัมโบ แล้วก็คาราเต้คอมแบทและอื่นๆ แล้วก็ 3 ก็คือออกหมัดได้เร็วกว่านวมใหญ่นะครับผม ข้อเสียของนวมเล็กก็คือ 1. ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่ 2. ป้องกันหมัดไม่ค่อยจะได้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ใครที่รู้สึกว่าข้อดีข้อเสียของนวมแต่ละนวมมีอะไรที่นอกเหนือจากที่อธิบายมานี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ